ห้าร้อยล่วงหรือเปล่า เดสนะคะ
ลำดับต่อไปค่ะ
เอ แมสนะคะ
ได้แมสได้แมส
ไปไป หนึ่งร้อย
ได้หนึ่งร้อยบาทครับได้หนึ่งร้อยบาท ได้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอ
ได้แมส ได้แมส
มามามา
เรียบร้อย
อ่าอยู่ เออเมซอน
ห้าร้อยห้าร้อย
จับฉลากครับจับฉลาก
ห้าร้อย
คนรางวัลมาให้ ได้แมสครับได้แมส
อยู่ห้าร้อยน้ำเดได้แม่
ได้แมส หมดสาธุครับสาธุ
แล้วค่ะอ้าว คาถาเข้ามา รางวัลเที่ยว
แมส
หนึ่ง
หนึ่งร้อย แจกหนึ่งร้อยครับแจกหนึ่งร้อย
สอต่อตั้ง
ทรงแดงนะคะ
รับซองแดง
เฮงๆ
ต่อไปเลยค่ะต่อไปเลยค่ะ
วู้วู้วู้
ส่งแน่นๆนะคะส่งแน่น
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ได้อเมซอน ลำดับต่อไป
ไปกันต่อไปกันต่อ อ่ะเออเออ
แมส มันแมสเนาะ
หมันเม็ดหนึ่ง
หนึ่งร้อยรับ โชคดีมากได้แมสยี่สิบชิ้น
มันมันรัว
โอ้โห
สุดยอดมันมันเด้อ
เออ
ๆไม่ครบทวงได้
รางวัลใหญ่
เป็นตึกที่ได้แมสเยอะที่สุดที่สุด
ทวงได้
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ขอบพระคุณค่ะ
ของขวัญปีใหม่เป็นแมส
ร่ำร่ำรวยสุขภาพแข็ง
อ่า
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อย เออซ้อนกัน
โอ้สี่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 
สาธุสาธุสาธุ
บนห้าร้อยได้สามร้อยแล้วตอนนี้
จับสองอันเหรอ
เฮ้ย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 แม่โอเค
ได้แมส ได้ห้าร้อยได้ห้าร้อย
คนแรกนะคะ คนแรกในคนแรกของวันนี้
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยแรกออกแล้
โอ้
ว เฮ้ย
ห้าร้อยครับห้าร้อยกับได้แมส
เราก็ลุ้นตาม
แจกแมส ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย อเมซอนอเมซอน มาคุณได้อเมซอน
เอาไปสอนสถานโรงพยาบาลเลยนะคะ
เครื่องดื่มอเมซอนครับคุณหมอพุทธมาลี